อุ้ยหน้าแดงเลยอะ
อะไรเงี้ย
ปัญญาอ่อน
สวัสดีครับอยู่กับผมฟ้องเมเปิลนะครับวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับโดยการเอาโคลาเผ็ดนะครับ มาใส่ในโคลาธรรมดานะครับเราก็จะมาลองเทขวดนี้เทน้ำในนี้ไปใส่ขวดเพื่อเนียนเผื่อมีคนมากินของเรา แล้วมันดมกลิ่น
เผ็ดปะ
ไอ้เหี้ยมึงลองดมดมกลิ่น
โอ้ยเหี้ยกลิ่นกลิ่นก็แสบแล้วอะ
กลิ่นแม่ง
ขอ test หน่อยดิขอ test หน่อย
คนไม่ได้เวอร์ครับ มันเป็นไง โอ้เหี้ย อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ อุ้ยไม่อยากคิดว่าถ้าคนโดนนี่จะเป็นไงวะผมขอลองผมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งเลยนะ
จิบเดียวพอนะ ไอ้เหี้ยมันขึ้นจมูก
โอ้แม่งเหมือนกินพริกอะ เราจะเทลงไปเลยฮะ จากประสบการณ์ที่ผมเป็นเด็กเชียร์เบียร์มาสิบปีเรื่องการแกล้งเพื่อนผมแกล้งมาตลอดชีวิตอยู่แล้ว ต้องรีบทุกหยดเพราะแม่งแพงทำมาทำใหม่ เรียบร้อยเราจะเอาไปตั้งไว้ครับถ้ามีคนแจ็คพอตมากินของเรานะครับเราจะมาดู react เขากันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ฟองฟอง
เออ
คือคือไอ้
หลอนซ้อนเลย
คุณคุณเป็นใคร
ปัญญาอ่อน
สีของเม
เออไอ้สัตว์
เนี่ยมึงทำอะไรมีสาระอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเออ
เฮ้ยเพื่อนน่าจะเหนื่อย
เฮ้ย อร่อยมากเลยอะไรเนี่ย อะไรอะ ไอ้ฟ้องไอ้เหี้ยมึงใส่พริกเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอะ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ มันคือโคลาเผ็ด
คือมึงเอาไปผสมพริก
ไม่ใช่มันเป็นของมันอยู่แล้วหลังหลังจากเราแกล้งเพื่อนไปได้คนหนึ่งเราเราได้ทำการบังคับเพื่อนนะเว้ยลองให้รู้ลองให้รู้อะไรอึกนึงดิ ไอ้ทูบไอ้ทูบโดนไปแทบ
มันอร่อยแต่มันมีพริกมันเหมือนไม่มีพริกลองไหม
เออเออมันสร้างมาเพื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้สร้างมาเพื่อกู
เดี๋ยวเราจะให้มาสาวๆรีวิวโค้กไม่มีน้ำตาลอ่ะลองชิมดู
เอ้ต้องลอง
รีวิวโค้กไม่มีน้ำตาล รสชาติเป็นไง
ทำไมใส่อะไรไป
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่เอาไม่เชื่อ
ได้ยิน
ไอ้นัดกินนี้
ได้ยินข่าวกันพี่เกมโดน
เป็นไง
ต่อไปนะครับต่อไปเราจะให้บิ๊กกินนะครับมันมันจะกินเหรอวะ
เราจะมาทำคลิปโง่
บิ๊ก คุณบิ๊กครับอ่าคุณบิ๊กเมเปิ้ลนะครับ
อันนี้ครับก็จะให้คุณบิ๊กลองรีวิวดูว่า
ไหนคุณบิ๊กขอ
ก็จะรีวิวแบบโง่ๆครับตึกหนึ่งเฮ้ยน้ำตาลนี่อร่อยตรงไหน
เออไอ้อีกอีกอีก
โอ้อะไรเนี่ย
กิน
อะไรก็ไม่รู้
โค้กโค้ก
เผ็ด
เอ้ย
เผ็ดอะไรอ่ะ
ตัว
เป็นไรไอ้ลิ้นลิ้นมันแปลกๆกันอะช่วงเนี้ย
เพิ่งตื่น
ใส่พริกมา
โอ้ไม่ถูกเลยไม่ได้แล้ว
ไม่หนุกเลย
หลังจากที่เราได้ไปแกล้งเพื่อนมาแล้วนะครับ เราแกล้งได้แค่คนเดียวที่ไม่รู้อะไรเลย ซึ่งคือไอเกม เด็กๆทางบ้านดูไว้ครับ การแกล้งเพื่อน สุดท้ายเราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราทำด้วย ผมจะให้เพื่อนผมพิสูจน์กิน เหลิมดมดิ
ใครเพื่อนมึงไอ้สัตว์
เหลิมดมหน่อย
ดม
อือหือ
เดี๋ยวเกมสนใจช่วยเพื่อนกินปะ
ไม่เอา
เอาอี
ให้มันเลย
เด็กๆดูไว้นะครับ
อี
เราไม่ควรแกล้งเพื่อน อ่ะโหขวดนี้ ยังไม่เปิดเลยอะ
อืมกินออกแน่นอนอย่างนี้
รสชาติเหมือนไก่อะทุกคน ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆ
โอ้
โอ้โหเพื่อน
อ้วก
โอ้ยเหี้ยแสบท้องไม่หมาย เอาเป็นว่าเรามาสรุปวันนี้ เราให้ภารกิจนี้สำเร็จไหมครับ คุณให้ภารกิจนี้สำเร็จไหมครับ
สำเร็จ
เฮ้ยคุณนะ
โอ้แสบไอ้สัตว์
คุณให้ภารกิจนี้สำเร็จไหมครับ
สำเร็จบางคนดีกว่า
คุณนัทอ่ะ คุณนัทอ่ะ
ไม่สำเร็จ
โอ้ยเหี้ยเจอกันบาย
เออบายเจอกันเว้ย
บายเมเปิลกด subscribe ให้พวกกูด้วยไอ้สัส
เออกดหน้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปเว
ไปได้
บายบาย
ก่อน
ไอ้เหี้ย
บายไปไปไป
หยาบคาย
ไป